กันเลยต่อเรื่อยๆ แล้วครับ เนี่ย <laughs> ไปต่อครับพี่น้อง <laughs> น้องเต่าใจ เรียกใช้บริการได้นะครับ ได้แม่บ้านข่อยเลี้ยวเบิ่งหน้าแม่บ้านข่อยด้วย เนี่ย เสร็จแล้วเต่า เอา สู้ๆ โอ้ย เหลียวเบิ่งบ่ได้ แต่เอาเบิ่งแต่ลูกค้า แต่เอาเบิ่งกล้องในเปียงหา อารมณ์บ่จอยติเต่า อารมณ์ดีเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มันๆ นี่ยังปังๆ ครับ ลูกค้าเพิ่นสิเอิ้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเพิ่นจะเรียกใช้บริการของเฮาแล้ว <laughs> เรื่อยๆ จังซี่ล่ะครับพี่น้อง มนเข้าไป มนเข้าไป มนเข้าไปทุกมุมทุกแจ
ก็เชิญกันได้เลยครับ ติดตั้งผ้าใบแล้ว ฝนไม่สาด แดดไม่ส่องครับ หรือต้องการรางน้ำรองรับน้ำฝน
มิดอิ่มซิม <laughs> ลมพัดดีดีพุ่นน่ะต้นโพธิ์ <laughs> ยิ้มนะแม่เฒ่า ยิ้ม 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 มันมาได้แล้วก็สิได้อีก จังซี่ละไปเรื่อยๆ นะครับ ชีวิตพ่อค้า เพื่อความอยู่รอดครับพี่น้อง <laughs> สู้ๆ กันไปครับผม ครับผม
หน่วยบริการรับติดตั้งรางน้ำ ผ้าใบ
เอารถอัน ขายอันอื่นคือบ่เห็นล่ะเหรอ เงียบแท้มื้อนี้
มันบ่ได้ใส่อะ
เออ พวกขายหอม ขายกระเทียม ขายครก ขายสาก ไปทางไหนเบิด ขายผ้า ขายแพร ขายหมากแตงโม คือบ่เห็นมื้อนี้ <laughs> พวกขายมีดก็บ่เห็น เงียบแท้ โอ้ พุ่นเพิ่นขายหยัง ในวัดเพิ่นขายหยัง <coughs> เอ้า ม่วนๆ ครับพี่น้อง สวัสดี มีความสุขเฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่ เอาไปซ้ายเด้อเฒ่า ไปซ้ายนี่ ไปซ้ายนี่
ไปมันได้
ไปซ้ายมันได้ เข้าไปซ้ายนี่บัดนี้
จากรางน้ำชนิดต่างๆ แล้ว เรายังมีกรวยน้ำสายยาง
แม่นบ่ ซ้ายนี่บ่ เข้าได้บ่ เข้าได้ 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 เข้าไปเลย มนเข้าไปทุกซอกทุกซอยแล้วครับพี่น้อง แต่มนดีปานนี้ก็ยังบ่พอ ยังอยู่ที่แต่ละมื้อเนี่ย อู้ สู้ๆ กันไปนะครับ เป็นธุรกิจของเขาเองดอก ธุรกิจครอบครัวของเรานะครับ ต่างไปเที่ยวนะครับเนาะ ต่างเที่ยวบ้านไปนำนะครับผม เดินสายไปทั่วอีสานแหละครับผม อยู่ในเขตขอนแก่นมั่ง เขตสารคามมั่ง ไปร้อยเอ็ดมั่ง ไปยโสมั่ง
ติดตั้งผ้าใบแล้ว
ก็ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ก็ไปทั้งอำนาจเจริญ หรือว่าอุบลราชธานีนะครับ ทั้งอุบลกะ เดี๋ยวขึ้นไปหานะครับ รอสักครู่นะครับเพื่อนๆ
ราคาแสนประหยัด
เดี๋ยวขอเดินสายอยู่
จะติดตั้งรางน้ำหรือติดตั้งผ้าใบกันแดดบังฝน
เอา มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
ต้องการอยากจะได้ฝา
มาลุ้นว่าลูกค้าคนไหนจะเป็นคนโชคดี
เรามีทุกอย่างมาบริการท่านถึงบ้านครับ
น่า เป็นไง เป็นไง
ตามบ้าน
ลูกค้าคนไหนจะโชคดีเรียกใช้บริการ
ยังไม่ได้ติดตั้งรางน้ำไว้รองรับน้ำฝน หรือรางน้ำเก่า
เดี๋ยวสิแถมฟ้อนให้ม่วนๆ ผู้ใดเอิ้นน่ะ <laughs> ผู้ใดเรียกใช้บริการรางน้ำผ้าใบก็ดีครับ เฮ็ดงานได้แล้ว สิฟ้อนให้พร้อมแล้ว <laughs> แถมฟ้อนนี่แหละ ไอ้รวย ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีก่อนเด้อครับพี่น้อง
รางน้ำของเรา
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง
ก็เชิญกันได้เลยครับ นอกจาก